หรือ B Time ดีครับ
บีไทม์มีเดียน่าสนใจ
จะไปแบบ hardcore เลยเหรอ
ออนไลน์เหรอ 6 โมงถึง2 ทุ่ม
ฮะ
B Time เราไปห้องนู้นก่อน
อ๋
แล้ว 2 ทุ่ม
อ๋อไปออนไลน์ก่อน
อ
เราก็มา A Time B Time ไม่รุ่งเตรียมแผนสำรอง C Time เลยเหรอฮะ
ซีไทม์
เอาค่อย
ใต้โต๊ะทำงาน
อยากดูอะไรเออ
เออ มีแขกไหมหรือจะอะไรยังไง
เดี๋ยวปีนี้เรามีบอสมา
อ่า
ไม่ปีนี้เราฟรีๆแต่ปีที่แล้วเป็นมีเดอะบอส
อ๋
เออ
โอเคโอเค
อ ก็เราก็เหมือนถ้าสมมุติไม่อยากดู
ได้หมด
อยากดูพี่ๆตลอดไปค่ะอย่ายุบรายการนะคะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาพลังบวกอะไรอย่างนี้ไม่เอา
อยากดูใต้โต๊ะทำงานซีรีส์ซีซั่น2ครับ
โอ้ cancel ไปแล้ว
เอาให้มันเป็นไปได้หรือ B Time ดีครับ
บีไทม์มีเดียน่าสนใจ
จะไปแบบ hardcore เลยเหรอ
ออนไลน์เหรอ 6 โมงถึง2 ทุ่ม
ฮะ
B Time เราไปห้องนู้นก่อน
อ๋
แล้ว 2 ทุ่ม
อ๋อไปออนไลน์ก่อน
อ
เราก็มา A Time
อ่า
อ่า
อ๋อ
2 ทุ่มชัก
หมายความว่าก็ทุกวันจันทร์บีไทม์
ใช่
อ่
ไม่ใช่ 24 ชั่วโมงหรอ
ทุกวันจันทร์
า
แค่นั้นพอ
<laughs> ค่อยๆเป็นค่อยๆไปไง
เขาบอกว่าอยากดูใต้โต๊ะกับอาชีพต่างๆ
อ่าใต้โต๊ะ
อ่า
อืม
อาชีพน่าสนใจ
ครับ
อ่า
ใต้โต๊ะ gaming ครับ
ครับ
อืมใต้โต๊ะ gaming นะ
อาจารย์ป๋องแป่งค่ะเมื่อไหร่จะมาคะ
B Time ไม่รุ่งเตรียมแผนสำรอง C Time เลยเหรอฮะ
ซีไทม์
เอาค่อยๆเดี๋ยวก่อนเอา B ให้รอดก่อน
ขยับไปเรื่อยๆ
เอา B ให้รอดก่อน
อ่า
อืม พูดข้อดีข้อเสียแต่ละอาชีพก็น่าสนใจ
B Time จัดอาทิตย์ละ2 ครั้งยังเรียกคลื่นได้เหรอครับ
ได้สิ
ยูทูบเบอร์ ดังด้านต่างๆเอามานั่งคุยกัน
ก็โอทีเราก็ไป
ครับ
โอทีใช่ใช่ใช่
เยี่ยมคนเหล่านั้นอยู่แล้วนะ
อืม
อืม
มีคนคิดถึงช่วงยื่นเรซูเม่ครับ
เออ
อืม
ต้องมีช่องตัวเองแล้ว B Time คุณเคยเห็นพนักงานโดนบริษัทฟ้องไหมล่ะฮะเป็นไปได้นะฮะ
ไม่แน่นะ
มีมีมีต้องมี
อยู่กันมาขนาดนี้
พอวันที่เราเริ่มหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วอ่ะเขาอาจจะฟ้องเราก็ได้
อืม
คือเลี้ยงไว้ก่อนนะเหรอแล้วเก็บว่ามีเรื่องอะไรบ้างจดไว้
เลี้ยงไว้ก่อนตอนนี้มันยังมี ตอนนี้มันยังมีประโยชน์อยู่ไงอาชีพที่พวกพี่ๆพามาไกลตัวผมเท่านั้นเลยผมทำงานรายวันก่อสร้างครับ
อืม
จริงๆเนี่ยคนนี้แหละมาเลย
อืม
เออเราจะได้คุยกัน
ก็มานั่งไงดูข้อดีข้อเสีย
เอาคุณเลยใช่ไหม
เพราะเราก็ไม่เคยคุยนะเอาจริงๆ
ใช่
คุณจ็อกกี้อยู่กทมไหม
ใช่
เออ
อืมอาชีพนักการเมืองก็น่าเอามาสัมภาษณ์มีใครไหมเพื่อนเพื่อนเราก็
จะมีเพื่อนเราไหม เพื่อนเราไปไม่ถึงสสตอนนี้
คุยไม่ค่อยเก่งด้วย
อาจที่มีใกล้เคียงสุดไม่น่าคุยได้
คุยไม่ค่อยเก่งด้วย
ใช่
ผมมี
คุยไม่เก่งมาเป็นตรงนี้ได้ไงครับผม
เออไม่รู้
เพื่อนอุ้ยเพื่อนเขาเพื่อนเขา
คนถาม
รองรัฐมนตรี
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่เป็นไง
เป็นเพื่อนเลย
เพื่อนเลยสมัยเรียนเลย
เอ้าคุยได้
นี่เป็นไง
รองเลยเหรอ
อย่างเงี้ย
ท่านรอง
คุณนี่เพื่อนประสบความสำเร็จเยอะเหมือนกันนะ
เออเพื่อนคุณ
มีแต่ผมเลยล่ะ
ทางขวางจังวะเนี่ย
ใช่แสดงว่าเป็นเรื่องของอาชีพมากกว่านะ
อาชีพแหละส่วนใหญ่
ครับ
ครับ
ส่วนใหญ่อยากให้คุยเรื่องของอาชีพ
ได้ได้ไม่ยากไม่ยาก
ได้เลยใต้โต๊ะนักกีฬาไง
อ่าก็เป็น
นักกีฬาก็
ก็ดี
หนึ่งอาชีพหนึ่งอาชีพ
นักกีฬาอาชีพนักกีฬาอาชีพก็พอก็ได้
ก็ดีเหมือนกันนะ
ก็ดีก็ดี
อะไรที่มันเป็นอาชีพแปลกๆที่เราไม่รู้ว่าเขาใช้ชีวิตกันอยู่ยังไงอย่างเงี้ย
เออ
อ่าใช่ใช่
อืม ใช่ไหมไอ้ท็อปแท็บเงี้ยอ่ะ
เออน่าคุย
ใช่ไหมนักโป๊กเกอร์อาชีพ
จริง
อ่า
อืม
ได้เงินมา6 ล้านนะเนาะ
ใช่
แม
งาน
โอ้
ตช์เดียว 6
เดียว
สุดยอด
ไอ้
ล้านอ่ะ
ท็อปแท็บนี่มันหาเงินเก่งนะ
ใช่
ไอ้นี่
แต่ใจมันถึงไงท็อปแท็บอะ
แล้วเดี๋ยวนี้น้องพิธีกรงานเยอะนะ
เออ
อ่า
ไม่ธรรมดานะ
ท็อปแท็บอะเหรอ
ใช
ยุคของเขาแล้วตอ่นนี้
เออทำงานเยอะ
หน้าตาดีด้วยเก่งด้วย
ใช่ใช่
เออ
เรซูเม่บวกหนึ่งครับ
บอก
ครับ
เรซูเม่อะมันหมดวงการละ
เออ
ที่เราชวนมามันหมดแล้วเฮ้ยอืม
เออ
พี่ๆคือจะซื้อ iPhone 15ไหมครับ
ใช้ Android อยู่สิฮะผมสายฝั่ง
ใช่
ผมเพิ่งเปลี่ยนไปไม่นานเนี่ยผมคิดว่าคงไม่ได้15หรอกถ้าเปลี่ยนก็อาจจะข้ามไป16หรือ17
Android ไม่ได้ ครับ
เออผมเป็นคนไม่ได้ตามอะไรพวกเนี้ย
ไปเลย
ไม่ตามไม่ได้ตามรุ่นต่อรุ่นเหมือนกัน
ผมไม่ได้เปลี่ยนทุกรุ่นอ่ะ
ใช่
เออเจน
อืม
ใช่
ค่อยเปลี่ยน
ถ้ามันยังใช้ได้อยู่ก็ใช้ไป
ใช่ใช่
ครับ
จ่ายค่าเทอมลูกก็จะรู้มันไหนใช้ได้ก็ใช้ไปอ่ะ
ครับครับ
มีคนบอกอยากให้กลับออนไลน์ฮะอยากฟังยาวๆต่อเนื่องพี่แต๊กตรงนี้ยังไงฮะ
กับออนไลน์ก็เวลาเท่าเดิมแหละฮะ
ก็2 ชั่วโมงอาจจะ
เหมือนจะไม่มีเบรกโฆษณาอะไรอย่างงี้
อ๋อหมายถึงต่อเนื่องแบบนั้น
นิดเดียวเอง
ใช่ใช่ใช่ หรือว่าเราเบรกแล้วเราก็
พูดต่อ
ไออาร์ตก็ไม่เอาอยู่ดีเพราะมันก็อยากพักอะนะฮะ
เออ เพราะว่าหลังไมค์มีอะไรให้คุยเยอะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วไม่รู้ว่าปีหน้าโคตรครูมีรายการใหม่กี่รายการไม่รู้อาร์เขายังเอาอยู่หรือเปล่าตรงนี้
เหรอ
รอให้มึงอย่าแปลนมาออกก่อน
เอาอยู่แล้วไม่เป็นไหนอยู่แล้ว
วันจันทร์เราล็อกไว้นะตรงนี้
อยู่จังหวะพี่ก็จะทิ้งเราอะ
Everybody
ดูคลิปจบแล้วอ่ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Subscribe ให้ด้วยนะครับ
ตรงไหนตรงไหนอ่ะ
นี่กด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 
ตรงนี้ กดโอ้ไม่เอาจะกดเอาไว้ ไปดูดออกเองนะ
ใต้โต๊ะทำงาน